สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับดรพิวหิวเล่านะครับทางช่อง YouTube เรื่องเล่าราวดีๆเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับซึ่งผมนำมาเล่ามาถ่ายทอดมาแชร์มาแลกเปลี่ยนกันนี่แหละนะครับในอีกด้านซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้หรือว่ารู้อยู่แล้วนะครับก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันดูนะครับมันเกี่ยวกับฟุตบอลในมุมมองที่น่าสนใจเล่าฟังง่ายๆไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะครับผมวันนี้จะพาไป มองไปฟังอีกด้านหนึ่งของดิเอโก้ มาราโดน่านะครับเพราะเรื่องของเรื่องคือในวันที่ 20 เมษายนถึง 4 พฤษภาคมเนี้ยนะครับ 2022 นี่แหละนะครับจะมีการนำเสื้อ ตัวหนึ่งของเขามาวางประมูลนะครับที่กรุงลอนดอนซึ่งคาดว่ามันจะมีมูลค่ามหาศาลมากทำไมนะครับถึงเป็นอย่างนี้นะครับเราไปลองฟังกันนะครับดิเอโก้ มาราโดน่าอย่างที่เรารู้กันนะครับสร้างชื่อจากการเป็นนักเตะมาในช่วงต้นทศวรรษที่ 80 จริงๆก็ดังมาตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ 70 ละแต่มันยังไม่พีคพอแต่ว่ามาพีคจริงๆเนี่ยก็ประมาณต้นทศวรรษที่ 80 นะครับปี 1982 ชื่อเขาเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับในฟุตบอลโลกแต่ว่าตอนนั้นอาร์เจนตินาตกรอบแล้วดิเอโก้ มาราโดน่าโดนใบแดงเขาร้องไห้นะครับร้องไห้ด้วยความผิดหวังเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะโดนใบแดงจากการควบคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับอย่างไรก็ตามในปี 1986 นี่คือช่วงที่พีคจริงๆของดิเอโก้ มาราโดน่าเขาพาทีมชาติอาร์เจนตินาครองแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับมันมีประวัติศาสตร์มีเรื่องเล่ามากมายในฟุตบอลโลกครั้งนั้นมาราโดน่าสามารถผลักดันอาร์เจนตินาซึ่งจริงๆแล้วองค์ประกอบของทีมอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ว่าได้เพราะตัวเขานะครับเพียวๆเลยทีเดียวนะครับในขณะเดียวกันเขาก็ประสบความสำเร็จกับนาโปลีนะครับนำนาโปลีทีมที่ยากจนสโมสรยากจนที่สุดทีมหนึ่งนะครับแต่ว่าระดมทุนสามารถดึงตัวเขามาได้สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับชาวเนเปิลนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับจะ เรียกว่ามีแต่ความทุกข์เพราะว่ายากจนไงนึกออกไหมฮะวันๆบางทีเศรษฐกิจในเมืองมันไม่ดีทางใต้ตอนนั้นนะครับแต่ว่าฟุตบอลเนี่ยช่วยหล่อเลี้ยงช่วยหล่อหลอมชีวิตมาราโดน่าก็ในช่วง 80 ก็เลยเรียกว่ากลายเป็นพระเจ้า กลายเป็นฮีโร่แม้กระทั่งปี 1990 นะครับก็ยังพาอาร์เจนตินาเข้าถึงชิงชนะเลิศในฟุตบอลโลกอีกแต่ว่าไปแพ้เยอรมันตะวันตกอย่างน่าเสียดายนะครับหลายคนคงพอจำได้แหละนะครับก็แน่นอนนะครับคือการเปลี่ยนแปลงอิทธิพลต่างๆของมาราโดน่ามันรุนแรงมากนะครับในช่วงทศวรรษที่ 80 นะครับมาราโดน่าเนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยนเขาบอกผมใช้คำว่าเปลี่ยนโลกได้แล้วกันนะครับเปลี่ยนมุมมองเพราะว่าในอีกด้านหนึ่งมาราโดน่าไม่ใช่เป็นแค่นักฟุตบอลแต่เขาเป็นนักเคลื่อนไหว นักเคลื่อนไหวในมุมที่ผมต้องบอกว่าเขาเอาตัวเองมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองนะครับมาราโดน่าเกลียดเผด็จการนะครับในขณะเดียวกันก็ไม่ชอบพวกนายทุนเกลียดทุนสามานนั่นแหละผมจะใช้คำว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับเขาเอียงไปทางซ้ายหัวเอียงซ้ายหมายความว่านิยมความเป็นคอมมิวนิสต์ความเป็นคอมมูนนะครับฉะนั้นอิทธิพลของเขาก็คือนะครับการลงสู่พวกคนรากหญ้าเขาจะมองเห็นคนรากหญ้าเป็นหลักตอนย้ายไปนาโปลีใหม่ๆนะครับมาราโดน่าเนี่ยไปเล่นบอลการกุศลในสนามซึ่งมีแต่โคลนนะครับในสนามซึ่งมีแต่ดินซึ่งมันอันตรายนะครับต่ออาการบาดเจ็บแต่มาราโดน่าเนี่ยยอมจ่ายค่าประกันเองหากบาดเจ็บขึ้นมาตรงนั้นนะสโมสรไม่ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเขาจ่ายค่าประกันเองไว้แล้วเพราะว่า ต้องการเรี่ยไรเงินนะครับนำเงินเหล่านั้นมาช่วยเหลือผู้คนที่อดอยากผู้คนที่ยากไร้โดยเฉพาะเด็กๆสร้างโอกาสให้กับเด็กๆนะครับซื้อสตั๊ดซื้อเสื้อฟุตบอลนะครับ สร้างแรงบันดาลใจนะครับปลุกความยิ่งใหญ่ปลุกความฝันนะของเด็กๆขึ้นมานะครับนั่นคือสิ่งที่มาราโดน่าทำและเราจะเห็นว่า นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับมาราโดน่าในยุค 80 มันสะท้อนออกมาในยุคของดนตรีมากมายนะครับวงดนตรีต่างๆมีเพลงที่ปรากฏชื่อของมาราโดน่านะครับหรือว่าปรากฏเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับมาราโดน่าในโลกของฟุตบอลนะครับเนี่ยคือสิ่งที่มาราโดน่าได้สร้างไว้ขณะเดียวกันมีภาพยนตร์มากมายนะครับที่สะท้อนถึงเหตุการณ์ในยุค 80 ซึ่งมาราโดน่าได้สร้าง story เอาไว้ได้สร้างเรื่องราวเอาไว้นะครับผมก็อย่างที่รู้กันมาราโดน่าเนี่ยคลุกคลีกับพวกผู้นำประเทศใหญ่ๆอย่างฟิเดลคาสโตรผู้นำของคิวบาซึ่งเสียชีวิตก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ คาสโตรสนิทกับมาราโดน่ามากมาราโดน่าเข้าออกคิวบาเป็นว่าเล่นเพราะต้องไปรักษาตัวที่นั่นคิวบามีการแพทย์ที่ทันสมัยอยู่แล้วมาราโดน่าก็เลยพึ่งพาอาศัยตรงนั้นแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเรื่องการเมืองเรื่องกีฬากับคาสโตรจนสนิทกันในขณะเดียวกันก็สนิทกับอูโกชาเวสอดีตผู้นำเวเนซุเอลาผู้ล่วงลับเช่นเดียวกันอูโกชาเวสก็เป็นผู้เปลี่ยนแปลงเวเนซุเอลาเป็นพวกซ้ายนะครับเป็นพวกซ้ายจัดมาราโดน่าชื่นชอบตรงนี้นะครับแต่เหตุการณ์ที่นำไปสู่ผมว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครั้งประวัติศาสตร์ก็ในฟุตบอลโลกปี 1986 นั่นแหละนะครับในรอบ quarter final หรือว่า 8 ทีมสุดท้ายอาร์เจนตินาเจอกับอังกฤษนะครับ หัตถ์พระเจ้าผมว่าหลายคนคงจำได้ในเกมนั้นนะครับช่วยให้อาร์เจนตินาชนะอังกฤษไป2-1 ไอ้ช็อตหัตถ์พระเจ้าเนี่ยมันกบประตูอีกประตูหนึ่งที่มาราโดน่าเลี้ยงจากกลางสนามหลุดเข้าไปยิงเลี้ยงหลบ 5-6 คนนะครับกระทั่งหลบปีเตอร์ชิลตันผู้รักษาประตูอังกฤษเข้าไปยิงอย่างสวยงามยังดังไม่เท่าหัตถ์ของพระเจ้านะครับ หลังจบเกมนะครับสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้ายปี๊ดยาวไป นะครับมาราโดน่าก็เฮกับเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็ทีมสตาฟก็ลงมาดีใจผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศและชนะอังกฤษจังหวะนั้นเองสตีฟฮอตนะครับกองกลางของอังกฤษนะครับเดินเข้าไปเซ็งแหละแต่เดินเข้าไป หามาราโดน่าจะจับมือด้วยแต่สุดท้ายก็ขอแลกเสื้อเบอร์10ตัวนั้นนะครับมันมีมูลค่ามหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อนะครับวันรุ่งขึ้นนะครับมีคนมาขอซื้อต่อจากสตีฟฮอตเลยเชื่อไหมครับหลังจากที่รู้ว่าสตีฟฮอตได้ครอบครองเสื้อดังกล่าวนะครับ มันมีมูลค่าในปี 1987 ถึง 300,000 ปอนด์แต่สตีฟฮอตไม่ขายนะครับเขานะครับยินดีให้พิพิธภัณฑ์ นำไปแสดงไปโชว์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับถึงเวลาที่เขาคิดว่ามันเหมาะสมแล้วคือสตีฟฮอตเนี่ยไม่ได้ต้องการเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองส่วนหนึ่งเขาจะมอบให้การกุศลและจะมีการประมูลในวันที่ 20 เมษายนลากยาวไปจนถึงวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับที่จะถึงนี่แหละนะครับก็ประมาณ 2 สัปดาห์ด้วยกันที่จะเปิดการประมูลนะครับซึ่งเขาคาดว่าตัวเลขของการประมูลจะพุ่งถึง 4 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อย 4 ล้านปอนด์เอา 44 คูณมันคือประมาณเกือบเกือบ180 ล้านบาทอะมูลค่ามหาศาลคาดว่าจะทำลายสถิติของเบนรูทนะครับนักเบสบอลที่เป็นตำนานของนิวยอร์กยังกี้ส์นะครับซึ่งเคยประมูลไว้ประมาณ 4.4 ล้านปอนด์แหละน่าจะถึงนะครับเสื้อเพียงตัวเดียวแต่มันคือประวัติศาสตร์แต่มันคือเรื่องเล่าในเสื้อตัวนั้นมีเรื่องเล่าเรื่องราวมันไม่ใช่แค่หัตถ์พระเจ้าในสนามเท่านั้นแต่มันยังเป็นตอกย้ำน้ำเนื้อตัวตนของความเป็นดิเอโก้มาราโดน่านึกออกไหมฮะนั่นทำให้เสื้อมีมูลค่าสูงคาดว่าการประมูลจะเข้มข้นแน่นอนสำหรับนักสะสมที่มีทุนและเป็นนักสะสมตัวยงจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาตามดูกันว่าเสื้อตัวนี้จะประมูลได้เท่าไหร่นะครับผมวันนี้เป็นเรื่องเล่าเสื้อเบอร์ 10 ในปี 1986 ของดิเอโก้มาราโดน่านะครับวันนี้นะครับผมคงต้องลาไปก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามดูกันวันนี้สวัสดีครับ